สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยพาทุกท่านมาชมวัวลานของจังหวัดประจวบนะครับ อ่าซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าบ้านร่องแก้วนะครับอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตรงนี้ คือ ในการออกวัวลานนี่ใช้ชื่อว่าอะไรครับ
เจ้าอย่างเอ็มครับ
เล่นรวมกัน
เจ้าหยงและเอ็มเหมือนกันอ๋อทีม
เล่นรวมกัน
เล่นรวมกันเหรอ
ครับ
อ๋อผมคิดว่าใช้ชื่อของบังยาเลยอ๋อไม่ใช่นะครับท่านนี้คือบังยานะครับ สวัสดีครับบังยาครับ ท่านหนึ่ง
ลูกยายครับ
ลูกชายชื่ออะไรครับ
บางซีน
บังซีนสวัสดีครับอีกท่านหนึ่ง
สันครับ
อันนี้ก็ลูกชายเนาะสวัสดีครับท่านหนึ่ง
อัน
อันนี้พ่อ
พ่อครับ
พ่อสวัสดีครับ
ญาติญาติกัน
ญาติญาติกันนะสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับครับสวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณอ่าบังยามากๆนะครับที่กรุณาอนุญาตให้ทางช่อง มาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานที่บ้าน นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยคงต้องคุยถึงประวัติการเล่นวัวลานบังยาเนี่ยเนาะหัวหน้าทีม ตัวนะครับบังยานี่ เล่นวัวลานนะมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ได้
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่ยืน
ตั้งแต่เด็ก เออ ในในหมู่บ้านร่องแก้วนี่มีเล่นวัวลานกันเยอะไหม
ก็พ่อพ่อเล่นอยู่ก่อน
ก็
อ๋อพ่อเล่นเหรอครับ
ก็
แล้วนอกนอกนอกนั้นมีบ่ครับ
ก็มีบ้าน
ก็มีบ้านเส้นนี่
บ้านมีจ้าง
รุ่นพ่อพ่อ
นี่ก็เล่นเหมือนกัน
พ่อพ่อเล่นอยู่
เออ ตอนนี้คุณพ่อไปยังไปร้านอยู่ไหมครับ
ไม่ไหวแล้ว
ก็ไปใกล้ๆอ่ะจะว่าไกลๆก็ไม่ไหว
ใกล้ๆนี่ไปอยู่ อ๋
<laughs> อย่างเพชรบุรีก็ไปนั่งรถไม่ไหวแล้ว
อ มันไกลอะเนาะ
<laughs> ไกล
อืมสมัยโน้นก็เล่นโบราณรุ่นเป็นเครื่องบัวใหญ่เนาะ
บัวใหญ่บัวใหญ่
บัวใหญ่บัวใหญ่บัวใหญ่ นี่นี่ก็ทันอยู่เนาะบางยายทันอยู่เนาะ
ทันทันทัน
ผมเล่นตั้งแต่เด็กเลย
ทันทัน เล่นตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
เขาไปด้วยตั้งแต่เล็กอ่ะตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
เลอ แล้ว สมัยโน้นนี่เล่นวัวลานนี่รุ่นใหญ่นี่บางยาไปหาวัวมาจากไหนมาเล่น
ก็พ่อก็ซื้อมาจากเพชรบางไทร
เพราะเพราะซื้อมาจากบางขุนไทร โอ้ แถวนี้ไม่มีมีวัวลานไหมแถวนี้หมายถึงก็บางบางบาง
ก็ไปซื้อมาเล่นทั้งหมด
ก็ก็หาดูด้วยทั้งหมดอ่ะอ๋อแต่ไม่ได้มาจากเพชรบุรี สมัยนู้นได้ได้ได้ไหม ได้มากันเยอะไหมสมัยก่อนที่ที่สมัยบางยาเล่นนะ
ก็ชุดก่อนเล่นอยู่ก็ไม่กี่ตัว ก็ซื้อค่ายไป
ก็สี่ตัวห้าตัวอย่างเงี้ยก่อนเล่นตัวใหญ่นะ
เล่นรวมกัน
เล่นวัวใหญ่
สี่ห้าตัว
สมัยนู้นใครเป็นนายผัว
ไปอันนี้เป็นพวกตลอดพวกต้น
วันนี้เขายังอยู่
เข้ากับลูกเพชรต้นนะแต่ว่าพ่อก็ยังอยู่ตลอด
อื
พันเกลือด้วยตอนนั้น
พันเกลือ
แล้วเขายังเล่นอยู่ไหมทุกวันเนี่ยผู้พันเกลือ
เขาเลี้ยงอยู่แต่ไม่เล่นเลย
อ๋อเลิกเล่นแล้ว อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว
แก่
แล้วแล้วในในหมู่บ้านร่องแก้วนี่มีมีกี่คนที่เล่นอยู่ตอนเนี้ยณปัจจุบัน
ตอนนี้ออกอยู่บ้านเดียวผมอะ
เพราะ มีของบังยา
ไปเล่นหลวงเต้อะ
อ๋อเหรอ อืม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  วัวสมัยนู้นรุ่นใหญ่ก็ได้ซื้อมาขายไป อืมอืมแล้ว มาเริ่มเล่นไอ้วัวลานที่เป็น สมัยปัจจุบันนี่ เริ่มเริ่มกันนาน
ก็เริ่มเล่นเล่น
ไล่ไล่กันมาเรื่อยแล้วเนอะ
ครับ
เนอะ
ผมหยุดเล่นไปทีแล้ว หยุดเรื่องหัวใหญ่นะ
เออ
ที่มีตัวดีๆแล้วเล่นค่ายเนื้อเลย
แล้วทำไมหยุดเล่น
ก็ มัน
ปีสองปีมั้ง
หรือยังไง หรือว่าหยุดเฉยๆอยากหยุดเนี่ย
ก็ไม่ค่อยดี
ไม่หยุดเบื่อเบื่อก็หยุดหยุดไปเฉยๆอ่ะพูดง่ายอ๋อแล้วเรากลับมาเล่นใหม่อีกนานนานยัง เจ็ดแปดปีเหรอ ลูกชายสองคนที่โตยังตอนที่ตอนมาเล่นรุ่นหลังเนี่ย โตโตยัง
หมดแล้ว
โตแล้วเนาะ อืม
มาเล่นหนักอยู่เล่นกับเต้นี่แหละเรียกก็เล่นกับพวกนาทองชุดหนึ่งเขาก็ยุบ
นาทอง
ช่างไปครับ
ช่างแปะนาทอง
เลอเออช่างแป๊ะเคยเล่นด้วยกันด้วยใช่ไหม
แรกเล่นแรกแรกเล่นลงกันใช่
แปะช่างแปะเขาตัวโกเก่งเขาตายเขาก็เลยหยุดเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
ใจดอกเขา
เออเออนั่นแหละตัวนั้นน่ะจำได้
อ่า
เขาก็เลยหยุด
เขาหยุด
ครับ
เล่นกัน
เลยทางนี้ก็หยุดด้วยกันอ๋อหยุดพร้อมกันตอนนั้นนะนะ
ใช่ใช่
อ๋อ อืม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 
แล้วตอนหลังมาเต้เขาชวนไปเล่นด้วย
ส่วนไปเล่นก็เลยได้เล่นเล่นใหม่เมื่อสิบปีที่แล้ว
ใช่
ประมาณแล้วตอนที่ว่าเริ่มมาเล่นใหม่นี่ ไปได้ตัวมา
ก็ซื้อมา
ได้ได้จากไหนจากประจวบหรือว่าไปหาทางทั่วๆไป
ก็ส่วนมากซื้อชุดในกองมาหลายชุดเนี่ย จัดที่อ่ะ
เลยอ๋อไปหาจากที่นู่นเหรอ อ๋อแล้ว
ตัวจัดที่
เออ เออก็ที่ที่ถามมาเนี่ยหลายท่านทางประจวบเนี่ยมีจาตี้นะที่ไปเอาจาตี้แล้วก็ของเจโก้
ใช่ จะตีเตโก้
เจโก้ประมาณเนี้ยอ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ ชื่อเอกใช่ไหม
อ๋อจะเอกจะเอกเอก
จ่าเอกก็มีไหม
มี
มีเหมือนกันนะเนาะสามสี่เจ้าเนี่ยที่ไปเอามาเนาะ
มี
เราได้ได้มา
เจ๊กเอกเจ๊กเอก
ได้มาตอนโน้นเนี่ย ชุดแรกที่ได้มามาประมาณกี่ตัวที่ได้เริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ย
แรกก็ซื้อมาก็ พอมันก็ดีเขาก็ขายไปลูกชายก็ขายไป หลายตัวแล้ว
เลยซื้อแล้ว
ซื้อขายไป
ไม่ทำไมไม่เก็บไว้เล่นหรือยังไง
ตอนนี้เรายังเล่นไม่ค่อยจริงจัง
อ๋อ
ยังไม่ค่อยจริงจัง
น้อง ยังไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่
ปั้นปั้นแล้วขาย
ปั้นแล้วก็ขายเออ ซื้อมาก็ซื้อตัวเล็กมาเนาะ
หมื่นกว่าบาทนะ
หมื่นกว่าบาทมาก็มาปั้นก็ได้ราคาแล้วก็ขายพูดง่ายประมาณนั้นนะ เลยแล้วตัวมีตัวไหนที่เราปั้น ขายออกไปมีราคาถูก
ก็ พอให้ทางแปะ อ่า เป็นพี่ชายของไอ้ปิงลูกเจ้ครับ
อืมพี่ชายไอ้ปิงใช่ไหม
เป็นอ่าเป็นลูกคอกของจาตี้ครับ
อืม
ขายพวกทำลงไปแสนห้า
อืมอืมอืม
เป็นบานอก
ฝานอกใช่ไหม
ยากไหม
เลอแล้วแล้วอยู่กับเรานี่แข่งสนามจริงกี่ประมาณกี่ไฟ
แข่งสามไฟต์ครับนอกนะสามไฟต์
ถูกนอกสามไฟต์
ครับ ไม่ไม่ไม่แพ้ใครเลย
ไม่แพ้เลยนะไอ้ไอ้
ชื่อชื่อหยกครับ
พี่หยกนะเป็นเป็นพี่ปิงเป็นพี่ปิงนะ
ใช่ครับ
ไอ้หยก สามไฟต์นี่ขายไปทางเพชรบุรี
ใช่ครับ
อืม
ขายพวกทำลงไปเยอะ
อืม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  แล้วนอกจากไอ้หยกแล้วมีตัวไหนอีกที่ว่า เราปั้นพอมีแล้วก็พอมีชื่อ
แล้วก็มีลูกคอกตะแก้วแล้วครับอ่าขายพวกหลับเป็ดไปหกหมื่น ชื่อแสนแสบตัวลายๆนะคือ
นะ อืมอืมอืม ตัวนี้เป็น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 เหล่าไหน
อ่าเรา
ได้มาจากไหน
เราในกองบินนะครับแต่ว่าเป็นเราของตะของตะเกื้อ
อ๋อไม่ใช่ของตาตี้
ที่ว่าอ่าใช่ใช่ครับเป็นคนที่ว่าเล่นเป็นคนเล่นหัวคนแรกกับกบูครับ
อืมอืม ก็ซื้อมาตัวเล็กเหมือนกันนะตัวนั้นอ่ะขายขายไปหกหมื่น
ใช่
อืม นอกนอกจากนั้น สองตัวละ
ก็มี
มีประมาณกี่ตัว
มีค่าไปเพชรอีกสองตัวเป็นลูกคอกจะดุย
อืม
ที่เขาค่าไปให้ทีมงานเขาที่เพชรนะทางสมโลงสมลาอะไร
อืมอืม
เป็นงูรถตัวท้องยังไม่เคยเอาลาน
อืม
ขายไปสี่หมื่นห้าหมื่น
อืมก็วัวซ้อมอ่ะมันมันต้องราคาในวันนี้เนาะมีประมาณกี่ตัวที่เราชุดนั้นที่ว่าเราเล่นยังไม่เล่นจริงจังแล้วเราขายออกไปประมาณกี่ตัว
ครับ ครับ ใกล้ๆสิบครับ
ถึงถึงสิบอ่ะถึงใช่ไหมผมก็เยอะอยู่เหมือนกันเนาะก็ก็ได้จากแถวๆเนี้ยในกองบินอะไรพวกเนี้ยอืม
ใช่ ใช่ครับ เกินมั่งอะไรมั่ง
แล้วมาเริ่มเล่นที่ว่าเก็บไว้อย่างชุดเนี้ยได้มานานยังชุด
นี่ได้มาแปดปีแล้วแปด ปี
อ๋อไอ้แถบอ๋อ
แปดปีผมซื้อมาตั้งแต่เลย
อืม
เกิดได้ห้าวันนะครับ
อืมอืม
เอาแม่มาเลี้ยงด้วย
ชุดนี้เป็นชุดแรกด้วยว่าที่ว่าหลังจากที่เราเลิกเลิกที่จะเลิกปั้นแล้วขายติดตัวไปเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ชุดแรกเนาะ
ใช่
ไอ้ไอ้แถบนี่ก็เป็นชุดแรกเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ ครับ
ก็ไปดูวัวที่ไหนไอ้แถบเนี้ย
แต่ เป็นวัวคอกจะดุยอยู่ในกองเหมือนกันครับ
ใจอยู่อยู่มันพร้อมกัน
อ่าในกองบินจะมีอยู่สามถึงสี่ข้อครับงัวเป็นที่เป็นเขาเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงงัวฝูงนะ
อืม อืม
แต่เป็นแต่ส่วนมากเป็นคอกจะตี้เยอะ จะตี้เยอะ
อื
จะดุยเขาเขาก็มีอยู่ประมาณสักยี่สิบแม่ได้
ม อืม
ดูเขามีเยอะ
อืม
ก็ปันเข้ามา
ได้มาตั้งแต่ตัวเล็กเหมือนกันไอ้แถบเนี้ย
ครับ
อืม
เอาแม่มาเลี้ยงด้วย
ได้แม่มาด้วย
ยืมขอแม่เขามาเพราะว่าในกองบินพอหน้าแล้งมันไม่มันไม่มีอะไรกินเลยมันเป็นป่าทราย
ก็เลยขอแม่เขามาเลี้ยงอ่ะซื้อลูกแล้วเอาแม่มาด้วย
ขอแม่มาเลี้ยง ใช่ครับก็พอได้ห้าเดือนก็เอาแม่ไปคืนเขา
อืม อืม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 ไอ้แถบนะครับ บาร์ไหนไอ้แถบเนี้ย
ได้ทุกบาร์ครับ
ได้ทุกบาร์
ใช่ครับ
บาร์รองบาร์นอกนี่
ได้ ได้ครับ
ผลผลงานบาร์ไหนดีที่สุด
ผลงานบ้านในครับวันนอกนี่แพ้มั่งชนะมั่งครับแต่ก็ก็พอแพ้ก็หลายรอบอ่ะ
กินยากหน่อยนะ
อืมกินยากหน่อยเพื่อนไงโอ
ยากหน่อย
้
ผมวันซื้อมาสองร้อยสามสิบ
สองร้อยกว่า
อืมทุกวันซื้อเนี่ย อืมสองร้อยสามสิบเอ็ด อายุเขาประมาณเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ตัวนี้อยู่แปดแปดปีครับ แปดเก้าปี
อย่างเงี้ยจะเล่นต่อไปเรื่อยว่าจะอีก
ยังเล่นอยู่ครับ
อายุแปดขวบถือว่าอายุเยอะไหม
ยังไม่เยอะครับยัง
ไม่เยอะใช่ไหม
ครับ
คนคนจะหยุดเล่นอายุเท่าไหร่สมมติสมมติจะหยุดเล่นอ่ะ
ลงมาลงสมบูรณ์มันว่าสมบูรณ์
เหรอ อ๋อเราดูลักษณะวัว
ถ้ามันสมบูรณ์ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อเราดูลักษณะวัวว่าเขาสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์แล้วก็ อืมอย่างนี้ก็ยังถือโอเคอยู่ใช่ไหมอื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 ม บ่านอกกับบ่ารองบ่าไหนที่ทำผลงานดีสุด
นอกบาลองส่วนมากจะไม่ค่อยได้นั่นตั้งเท่าไหร่บาบา
ตั้ง
เลอ
ลองตั้งอยู่ สามคน ชนะชนะสองคนแพ้คน
สามหน ชนะสองหนแพ้หนหนึ่ง
แต่อ่าตอนตอนตอนที่ตั้งนั้นมันยังไม่ใช่เป็นงัวใหญ่อย่างนี้นะเป็นงัวรุ่นๆเล็กๆใช่ครับ
มีรุ่นอยู่กันเถอะอืม
ประมาณสักสามปีสี่ปีอะไรนะ
ก็คือช่วงที่เขาโตโตเต็มที่ได้คือบานอกทั้งหมดเลยเถอะ
ลูกนอกมาใช่ครับทั้งหมด
อืมนอกทั้งหมดเลย เจอไฟหนักไหมที่ว่าเจอ
ตลอด ถูก
เจอคานหนึ่ง คานแข็งแข็งอ่ะเจอ
แข่งตลอด
แข่ง
แข็งตลอดเลยใช่ไหม
ตั้งแต่เล่นกับ
เลอ
เดี๋ยวเดินที่ผูกหมานี่รวมเข้ารวมพวกหมาแล้วก็ดีเลย
เจ้านี่เจอ
เลอเขารวมกันมาลบเขารู้ว่าไอ้แก่ดังงั้นน่ะ
มันใช่แต่มันเป็นลานฟอร์มใหญ่ด้วยครับ
อ๋อเล่นนานฟอร์มใหญ่อ๋อเจอ
ใช่ครับ
เขาเรียกประเภทกอที่เขาเรียกกันเจอประเภทกอมันก็หนักดิประเภทกอมีแต่วัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยประเภทกอ
อ่าใช่ครับครับ
อ๋อผมคิดว่าเล่นประเภทขอมันก็เจอกอด้วยเจอขอด้วย
ขอไม่ค่อยเจอไม่ค่อยได้เอา
เนอะ ขอไม่ค่อยเจอ
ไปจะ
ไอ้เจ้ย
โอ้ยตายตายตายของหนักแล้วเนี่ยทางเนี้ย
เจ้ย เจ้ยกับฟอร์มที่ดีตลอด
โอ้โอ้ตายเล่นวัวประเภทกอเลยนะครับตัวเนี้ยไอ้แถบเนี่ยครับ อืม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  ไอ้แถบ น้องไอ้แถบก็คือ น้องของไอ้แถบมีไหม
มีแต่พี่สาม
อืม
มีแต่พี่สาวใช่ไหม อืม
มีเออมีตัวเมียอยู่บ้านช่างแปะครับเฉพาะตอนนี้ช่างแปะเขาเอาเอาแม่ไปเลี้ยงอยู่
เลอ อืมเอาตอนนี้แม่ของไอ้แถบอยู่ที่ชักแป๊ะเหรอ
ช่างแปะใช่ครับเขาเอ่อจะดุยเจ้าห้องเจ้าห้องแม่มา
อ๋อคุณนั้นเห็นแล้วเห็นเห็นแล้วตัวผมผอมๆหน่อย
อ่า ตัว อ่าครับแต่มันแก่แย่แล้วนะ
แกแก่แย่แล้วเขาเขาออกมาผูกตัวเดียวเห็นแล้วแม่แถบไปแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ มี เขาให้ราคาไหม
ถูกแดงหมดนั้นหมาเขาให้แสนห้าแต่ไม่แต่ไม่ขาย
เลอ อืมเก็บไว้นะเก็บไว้เล่น อืมอืมอืม นอกจากไอ้แถบก็มีตัวไหนอีก
อ๋อมีมีตัวดัง
ที่ว่าชุดชุด
ตัวดังนี่ก็เป็นงัวบาคาร
บาคารคานคานเท่าไหร่
ก็ใส่วิเศษอยู่เป็นร้อยไหม
เลอ
อยู่บาบาสี่บาห้า
บาสามบาสี่บาห้า
อ่าประมาณนั้น
อืมเป็นวัวจากไหน
เป็นวัวลูกลูกเขาจะตี้เหมือนกัน
จากที่เหมือนกัน
อ่าซื้อมาจากตัวน้อยๆตัวเล็ก
อืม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  อืมทุกวันนี้ก็ยังวางขานไว้อยู่เลยไหม
ครับ
อืมอืมอ่ะนอกจาก
ยังยังไม่เคยตั้งบาลองใส่บาคานอย่างเดียว
เรือ แล้วเราซ้อมเราเคยลองไหมซ้อม
เคยเคยเคย
แล้วเป็นไงตอนซ้อม
ก็ดีอยู่ครับ
ดีแต่ยังแต่ยังไม่มั่นใจว่าจะเอาวางวางรอง
ยังใช่ครับ ใช่ครับผม
อืมอืม เอามีมีตัวไหนอีกที่ว่า วัวดี
มีก็มีไอ้ตัวที่สองครับไอ้ตัวแดงตัวฮันตูดตัวตัวที่สองครับผม
ๆเออตัวนั้นด้วยนะ โอเคตัวนั้นชื่ออะไร
จุดน้อยร่องแก้วครับจุดน้อย
จุดน้อยร่องแก้วแล้วเป็นวัวที่ไหน
เป็นวัวเข้าชัยวัฒน์ครับ
วัด
วัดฟาร์ม
ซื้อซื้อจากโน่นเลยเหรอเออ ตัวเล็กเหมือนกันนะเนาะ อืมเป็นไงผลงาน
งานเพิ่งมาผูกนอกปีเนี้ยสองไฟต์ครับ
เป็นไง
ชนะทั้งคู่
เนอะ ถือว่าโอเคนะผมว่านะจุดน้อย อืมอืมชนะสองไฟต์เนาะ
ครับ
สองไฟต์ติดต่อกันเลย นะครับตัวนี้นะครับอ่าตัวตัวไหนอีก
ก็มีไอ้ ตัวดูตัวดูเข้าตัวตัวเข้ายาว
ตัวโน้นเนาะ
ตัวเข่าตั้งครับครับผม
อ่าเห็นเห็นแล้วตัวโน้นอ่ะ
ตัวนั้นเพิ่งไป ปั่นจาตี้มาจาตี้เขาปั่นให้มาเล่นเพราะว่าหัวมันมีตำหนิที่ขา ขามตอนที่แรกมันมีราคามากเลยนะพี่
เนอะ
แล้วมีตำหนิที่ขาเขาเลยติติติกัน
อืม
มันไปล้มหมาครับ
หัวมันไปนอนเออไปนอนมาเขาก็เลย
เนอะ
เนี่ยก็ให้ไปสามแสนแล้วเขาไม่ขาย
เนอะ
เลยเอากลับมารักษาอีก
เราถามเขาขาย ให้แบบนี้
กลับมารักษา มาใส่ขานก็มองว่ามันวิ่งดีแต่ก็ยังไม่เคยได้เอามินนะเพราะว่ากลัวคามันกลัวคามันขาดขามันไม่วิ่ง
อืมอืม
เลยก่อน
ได้ได้มานานเนี่ย
ได้มาเมื่อตอนต้นปี
อ๋อก็ปีนี้เนาะ
ครับผม
อ๋อ อ๋ออ๋อ อยู่กับตาที่ เป็นไงก่อนก่อนที่เขาจะ
โอ้
มีอุบัติเหตุเนี่ย
ทำลอง ทำบะทำบะคานทำมาทำมาลองก็เก่งเลย
แล้ว ให้ดูนอกจากให้ดูตัว
ก็มีลูกขาวบานอีกตัวหนึ่ง
เอาบาน
แป้งหอม
แป้งหอมเป็นเป็นวัวที่ไหน
ครับ เป็นวัวข้อกระตี้เหมือนกัน
พอจะที่ว่าที่นี่จ่าที่เยอะมากเลย
เยอะครับเพราะว่าสนิทกันจะตี้สนิทกันมาก
โอ้ เหรอ
สนิทกันมาก
มีอะไรตัวไหนดีๆก็ไปดูกับเขา
ใช่ครับ
เขามีกี่ตัว
มีมีแม่
เยอะ
คงเข้า
ของของจ่าที่ที่
ตอนนี้เขาเหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้วเหลือประมาณสักสิบกว่าแม่ได้
อ๋อแต่ตอนแต่ตอนที่สมัยโน้นเยอะ
สิบกว่าแม่ยี่ ตอนนี้อยู่นี่อยู่นี่รวมรวมแล้วเกือบเกือบร้อยแล้ว
พวกหมายว่าขายไปหมดเลยเนาะ
ก็เขาก็พอ ตอนจะกลับเขาพัดแม่แม่ไว้พัดแม่นั่นไว้ย้ายกลับไปเก็บ
เอาพวกกะทิกลับไปอย่างเดียว
ได้มาเท่าไหร่
ผมอยู่นี่ผมไหลแม่เหมือนกัน
ได้มาเมื่อ
ประมาณกี่ตัว
ทั้งหมดที่อยู่
อยู่ห้าตัว
เออ
แล้วก็ของจะดุยแม่ที่ว่าพวกเราไอเทสนี่
เออ
ก็เลยคัดมา แต่ก็พวกพวกขึ้นมาเหมือนกัน
เออก็โอเคเนาะผมว่าเนาะ ชุดที่เป็น แม่เหล่าพวกนี้ แบ่งได้มานานยัง
ผมคงจะได้ลูกชุดที่สองนะ
ชุดชุดแรกเป็นไงบ้างชุดแรก
ชุดแรกเป็นตัวเมียแล้วก็ตัวผู้ลูกชายขายไปได้
แล้วจะเป็นไง
ขายขายพวกไป
ตัวผู้
ยังยังไม่ได้ไปซ้อมเลยมันมันเพิ่งจะ <coughs> มันยังเล็กอยู่
ขายไปตั้งน้อยเลย
เล็กก็จะดำนี่ แต่ว่าเขาก็ไป
อืม
ไปตอนไว้แล้วนะแต่ยังไม่ได้ไปซ้อม
อืม ยังยังไม่รู้ยังไม่รู้ผลงานนะตอนเนี้ย
ใช่
อืม ตอนนี้มีมีมีแม่เหล่าที่นี่ด้วยที่เป็นที่ว่า
แม่งัวประมาณสักยี่สิบแม่นะแต่ว่ารวมๆแล้วก็อยู่ประมาณเล็กมั่งอะไรมั่งก็อยู่ห้าสิบ
พูดเยอะเหมือนกันเนาะ
ห้าสิบกว่า
โอ้
ส่วนมากจะเป็นงัวสาวๆเยอะงัวสาวชุดแรกครับชุดแรกมันเป็นงัวสาวเยอะเป็นงัวเป็นเป็นตัวเมียซะเยอะ
อืม โอ้เนาะ ก็ยี่สิบกว่าแม่ก็ยี่สิบแม่คัดแล้วใช่ไหมคัดยังยังด้วยยัง
ก็ยังมันมีมีแม่งัวสาวก็มีไงยังมันยังมันยังมันยังยังไม่ได้คัด
อืม
แต่เพิ่งผมเพิ่งจะมาผสมจริงจังเมื่อ สองสามปีเนี่ย ตอน
เนาะ
ส่วนมากจะซื้อมัน
ที่
ก่อนที่เล่นเล่นก็ซื้อมา
ตอนที่ได้พ่องัวมา
ซื้อมาซื้อมา อืม
เมื่อก่อนซื้อเล่นอย่างเดียว
อืม ก็ซื้อถ้าซื้อเล่นเนี่ยก็ถ้าสนามซ้อมก็จะบอกว่าสี่ห้าหมื่นเนาะ
ใช่ตอนนี้
แต่ถ้าสนามจริงนี่ก็ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันล่ะ อืม ลูกเกิด ที่ออกมาตอนเนี้ยมีประมาณกี่ตัว ที่เป็นของเราที่เรา
ที่เอามาที่เอามาซ้อม
อาจจะมาซ้อม
ก็เล็กนะครับทั้งหมดเล็กๆนะครับแล้วก็มีที่ขายไปแล้วตัวนึง
ตรงนั้นทั้งหมดเลยใช่ไหมล่ะ เออเป็นเป็นไงมั้งลองซ้อมดูเป็นไง
ที่ขายไปแล้วนั่นเขาเอาออกเล่นแล้ว ดู
เป็นไงผลงาน
ก็เป็นงัวบาคารวิ่งวิ่งสวย
ยังสวยอยู่ใช่ไหม อืมแต่พรุ่งนี้ ก็ลองลองซ้อมสนามซ้อมเอาวางวางคานดูใช่ไหม
ใช่ก็เลยพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้เพิ่งจะเพิ่งจะเป็นงัวสนามซ้อม
นี่เราคืนนี้เอาตัวดำตัวดำนี้ไปออกลาน
ตัวไหน
ตัวดำน้อยนะ
ตัวดำเล็ก
อ๋อตัวนี้เหรอ
ตัวดำเล็กเนี่ยตรงตรงข้างตรง
ตัวดำน้อยเพื่อนอ่าตัวหน้าเพื่อน
อ๋อตัวนี้เหรอ
ข้างเสาครับ
อ๋อนี่คือลูกเกิดใช่ไหมเนี่ย
อ่าตัวนี้แม่อยู่ในฝูง
อ๋อลูกเกิดที่นี่เหมือนกัน
แต่ว่าเป็นเป็นแม่เราจะตี้อะที่ที่จะตี้ที่จะตี้เขาแบ่งมาให้
ที่
เออ
ที่ที่อยู่นู่นที่ดำนั่นก็ตัวที่สองตัวที่สาม
อ๋อตัวโน้นเหรอ
ครับ
โอ้โหเนาะแล้วเราพ่อวัวได้มาจากไหนพ่อวัว
พ่องัวเป็น
เราเราไหน
น้องไอ้ปิง
เป็นน้องไอ้ปิงกระเจ้ยครับ
น้องไอ้ปิงเหรอ
ใช่ครับจะตี้เขาให้มาเล็กๆข้ามันหัก
อ๋อ
ว่ามารักษา
อืมอืมอืม
มามารักษาแล้วก็พอได้สักขวบประมาณสองขวบลองเอาไปซ้อมดูมันมันมันก็วิ่งได้ปกติแต่ว่าก็ไม่อยากไม่อยากเอาไปวิ่งลานเลยเอาไว้ทำพ่องัวครับ
อืม อืมมาเป็นพ่อพันธุ์ไปเลย เออเนาะก็โอเคนะผมว่าเนาะ ก็มีพ่อพันธุ์อยู่ตัวเดียวตอนนี้เนาะ
ครับ
อืมอืมอืม ทีมงาน
แต่ผมก็เข็นไปทับทั่วทั่วหมดนะ
วัววัวในทีมงานวัววัวที่นี่มีกี่ตัวในคอกเนี้ยของของบางยาเนี่ย
ที่เล่นลานนะครับ
เออที่เล่นลานที่ทั้งหมดที่เอา ซ้อมด้วยได้ด้วยพวกเนี้ยตัวเล็กตัวน้อย
ประมาณสิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวเนาะ
สิบสามสิบสี่ตัว
ที่เล่นลานได้ก็ประมาณ
มี หกเจ็ดตัวนะครับเนี่ยที่ไอดีของเราหกเจ็ดตัว
หกเจ็ดตัวเนาะ
แล้วมันพัดกันออกอยู่นะ
ผัดกันออก
เดี๋ยวคืนนี้ตัวนั้นออกเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ตัวนู้นออก
เออ
จะแจ้งก็แจ้งไว้แล้ว
<laughs> แล้วเวลาไปซ้อมไปซ้อมที่สนามเจ้ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับวิ่ง
เยอะครับ
อ๋อ
ผมเข็นสองเที่ยววิ่งสองเที่ยว
เออ
เออต้องสองรอบมันลมเยอะเนาะ
เรื่องป่าป่าป่าเยอะเออป่าป่าเยอะ
เออ ทีมงานมีทั้งหมดเท่าไหร่ทีมงานของวงการ ทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ไป
ไปไปด้วยกันหมดด้วยเนี่ย
ไปก็ไปด้วยกันทั้งหมด
ไปมั่งไม่ไปมั่ง
เหรอ
แต่ผมต้องเอาทุกผมต้องเอาทุกคืนเพราะเอารถไปเอง
แต่ที่หลักๆเขาก็ตามสี่ห้าคน
เราไปเองเนาะ
ตรงนี้เขาผมว่าไหนก็นั่นเขาก็ไม่ไปเนี่ยแต่ผม
อืมมอสนี่ไปประจำเนาะ เออเออ
จุดจุดหลักๆกันนี่แหละดูก็สามเนี่ยแหละ
เออ ถามถึงไอ้
เออสามหนุ่มมันเนี่ย
คนแทงขานนี่ทีมของ เจ้ยของเอ็มนี่ใครคนแทง
มี
เนี่ย
มีมีผมกับเซบอยสองคน
บ็อกซี่เนี่ยเหรอ กับใครคนนะ
เซบอยเซบอย
เรียบร้อย
เซบอยที่ที่ไปสัมภาษณ์
อ๋อบอย อ๋อบอยไอ้บอยน้องปือ
บอยน้องปือครับ
เหรอ เออแล้วเป็นไงถามถึงการแทงคานบางที
ก็นี่ส่วนมากจะเจ้เขาจะคอยคอยคอยกำกับอยู่ข้างใน คอยจะคอยบอกว่าให้แทงยังไงยังไงเพราะว่าเมื่อก่อนจะเจ้เขาแทงอยู่ไง ตอนนี้เขาวิ่งไม่ไหวคอยคอยกำกับคอยบอก
อืม แทงแทงมานานเนี่ย
ก็ตั้งแต่เล่นงัวแล้วครับก็นานแล้วล่ะ
เออใครใครสอนก็คือเจ้ยคนสอนใช่ไหม เทคเทคนิคของเขาเป็นไงเทคนิคเจ้ยมีเทคนิคดีๆไหม
เขา เป็นคนไม่ใจร้อนครับ
แต่เจ้ยเออใจร้อนเออไม่ใจเย็นใจเย็น
เรื่อยๆอ่าครับเขาเขาไม่เขาไม่รีบร้อนงัวเขาจะเพราะเขามั่นใจงัวเขาเขาจะแทงไว้เรื่อยๆก่อน
อืม
จะคอยบอก ไม่ต้องไม่ต้องให้ไม่ไม่ไม่ต้องแทงวู่วามให้ เรื่อยๆ
อืม
ดูงัวเอาดูจังหวะของเรา
ไม่ต้องเชื่อพับลาน
อืมอย่างบัวเราที่วันนี้เราก็แทงเองหมดเราพวกนี้เนาะ
ครับ
อืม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 
ก็มีผมกับเซบอยสองคนนะที่พัดกัน
ผัดกันแทงนะ อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวก็จะให้ทางให้ให้ใครพาชมวัวให้บางซีนเนาะอ่าบางซีนแล้วก็ หลังจากชมวัวลานเสร็จเดี๋ยวไปดูแม่เหล่านิดนึงเนาะว่าว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมกันครับ